วันนี้เรามาต่อกันนะคะกับตัวกระเบื้องหลังคาคอตโต้คราวที่แล้วจบไปหลายรุ่นนะคะ คราวนี้เรามาต่อกันที่รุ่น Prestige ไอตัว Prestige เนี่ยนะคะมี iPad App ด้วยดาวน์โหลดลงมาแล้ว เดี๋ยวจะไปลองเล่นให้ดูกันนะคะ แต่วันนี้มาดูโบรชัวร์กันก่อน ตัว Prestige เนี่ยคืออะไรก็เป็นหลังคารู้สึกว่าจะเป็นแนวเรียบนะคะ เห็นกันไหมเอ่ยนะคะ เป็นแนวเรียบนะคะ จะมีอยู่ 2 รุ่นก็คือรุ่น Zenith นะคะที่บอกว่าสีเหลือบ2สีใน 1 แผ่นนะคะ แล้วก็ตัว Horizon นะคะที่เป็นกลุ่มEarth Tone เดี๋ยวเราลองมาดู Horizon กันก่อนแล้วกันนะคะ นี่อันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีสีอะไรให้กันบ้าง แต่ว่าคราวนี้ก็จะมีสี Deep อะไรเอ่ย Deep Maroon นะคะ สี Deep Maroon สี Golden Brown นะคะ สี Classic Gray นะคะ Tropical Green นะคะ สีเขียวออกแนวสีเขียวนะคะ แล้วก็สี Brown นะคะ Shiny Brown นะคะ โอเคค่ะ นั่นก็คือรุ่น Horizon นะคะ ดูกัน แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ รุ่น Zenith ที่บอกว่าเป็นสีเหลือบ เห็นไหมคะ ดูไกลๆนะคะ จะเห็นเลยที่ว่ามันเป็นเหลือบเป็นสองสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จะมีรุ่น Rock Brown นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเหลือบอยู่นิดๆนะคะ ให้ความคล้ายๆเงาๆนะคะ Classical Brick นะคะ แล้วก็ Pewter Grey นะคะ แล้วก็ Honey Brown อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Prestige นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีอะไรอีก มีตัวอย่างนะคะ อันนี้เราลองเล่นในแอปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแอปมาให้ดูกัน แต่ว่าวันนี้ดูตรงตัวหลังคาก่อนนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็น Tropical ตะวันออกนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านกึ่งสไตล์ เขาบอกว่าเป็นกึ่งไม้สไตล์ล้านนานะคะ บ้านอยู่ที่จังหวัดลำพูน เป็นบ้านที่สวยมากเลยนะคะ หลังเบลเลอร์เลย น่าสนใจจริงๆนะคะ โอเค ถัดไปตัวอย่าง ก็อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ โครงการภูฟ้าสวยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวรีสอร์ทที่ภูเก็ตนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่ส่องลงมาจากเครื่องบิน มองลงมาจากเครื่องบินจะเห็นหลังคาเลยนะคะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างจะอ่อน นะคะ แล้วก็มาดูกันอันนี้น่าสนใจ อันนี้จะเป็นหลังคา Prestige รุ่นโปร่งแสง นะคะ คือว่ามันจะเป็นใสๆอะฮะนะคะ มันจะเป็นใสๆให้แสงลงมาได้คล้ายๆกับเป็นตัวอะไรเอ่ยสกายไลท์อะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจเมืองไทยมีหรือเปล่า คือตัวที่ใส่ปล่องไฟได้นะคะ เมืองไทยไม่แน่ใจว่ามีใครเขาใช้ปล่องไฟไหมนะคะ แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นตัว ครอบผนังนะคะ รุ่น Prestige ค่ะ วันนี้เราก็จบจากกับรุ่นนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เขาก็มีให้ดูว่ารุ่น Prestige เนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบหลังคาอื่นๆที่ไม่ใช่หลังคาแผ่นนะคะ มี หลังคา มีน้ำหนักนะคะ มีข้อมูลเฉพาะ มีคำแนะนำในการติดตั้ง ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ในโบรชัวร์ของเขาหมดเลย ขอโทษค่ะ อยู่ใน iPad ของเขาหมดเลย และเดี๋ยววันหลังเราจะเอามาให้ดูกันนะคะ คนที่มี iPad จะได้โหลดไปเล่นได้ ค่ะ สวัสดีค่ะ